พระเอกหนุ่มคนนี้ยืนยันชัดฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยสองครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ขององค์กรสาวน้อยของวงสาวน้อยเอามาเว้าสู่พี่เอามาสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี หลาน้อยกันได้ฟังคือเก่าพี่น้องล่าสุดเนาะครับผมเนาะพระเอกหนุ่มพระเอกน้อยคนนี้พี่น้องได้ออกมาโพสต์ยืนยันแล้วว่าในฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนั่นก็คือน้องเจ๋งเป้งนะครับผมเนาะน้องเจ๋งเป้งหรือเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือที่หลายคนน่าจะรู้จักในนามนี้ของน้องนะครับผมเนาะซึ่งล่าสุดน้องเองได้ออกมาโพสต์ประกาศยืนยันแล้วนะครับผมเนาะว่าขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบอสโจเฮียหน่อยและซอนุชครับที่ให้โอกาสผมได้เป็นสมาชิกในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรกผมรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับบอสและพี่ๆในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับและผมสิลืมขอบคุณบ่ได้เลยคนที่ให้โอกาสผมมาตลอดในฤดูกาลนี้ผลักดันผมตลอดซัพพอร์ตผมตลอดขอบคุณหัวหน้าผู้นำทีมงานไอท็อปธนาชัยและคุณครูปอครับผมขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้โชว์ศักยภาพบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้อย่างเต็มที่บ่ว่าจะเป็นเต้นร้องรำตลกลำซิ่งผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ไว้ใจและเชื่อใจศักยภาพของเด็กน้อยคนนี้ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆที่เป็นสมาชิกในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อครับอบอุ่นและน่ารักกันทุกคนเลยครับสุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือหรือแฟนเพลงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ดีที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีตลอดให้รางวัลหน้าเวทีตลอดขอบคุณที่ฮักบักหลาคนนี้เด้อครับเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือขอยุติการเป็นสมาชิกวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการครับอนาคตต่อไปบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามบักหลาและให้กำลังใจบักหลาไปตลอดเด้อครับ เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือขอกราบขอบพระคุณ นี่คือคำยืนยันนะครับผมนอกจากทางน้องเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือที่ได้ออกมาโพสต์ ยุติการเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการ ซึ่งต้องว่าก่อนหน้านี้พี่น้องก็มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมเนาะแต่ก็มีคนที่เขามาคอมเมนต์แย้งที่วาสานเคยทำคลิปออกไปนะครับผมเนาะว่าเจ๋งเป้งยังอยู่ เจ๋งเป้งฤดูกาลหน้ายังอยู่ ซึ่งก็ถือว่าโพสต์นี้ของน้องเจ๋งเป้งนะครับผมเนาะเป็นโพสต์ที่ตัดประเด็นที่ เอฟ ซี กำลังสงสัยกันอยู่นะครับผมเนาะว่าน้องเจ๋งเป้งอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าหรือไม่ เอฟ ซี จะได้เซาเถียงกัน และเข้าใจตรงกันนะครับผมเนาะว่าในฤดูกาลหน้าน้องเจ๋งเป้งได้ขอยุติการเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะก็มีข่าวสารเกี่ยวกับน้องเจ๋งเป้งเรื่องการได้รับทุนเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับผมเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ร่วมยินดีกับน้องเป็นจำนวนมากก็มีคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะที่เฮียหน่อยก็ได้เว้าแล้วล่ะพี่น้องส่วนเจ๋งเป้งอ่าน้องอยากไปเรียนรำน้องอยากเรียนรำในแบบฉบับของน้อง ด้วยเหตุผลทั้งสองอย่างนี้นะครับผมเนาะทั้งน้องเข้ามหาวิทยาลัยและอยากเรียนรำเพิ่มเติมน้องก็ได้มีการตัดสินใจนะครับผมเนาะอาจจะมีการตัดสินใจในการอำลาวงสาวน้อยอ่าลำเพลินโชว์ในครั้งนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะน้องไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอ่ากับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์กับองค์กรสาวน้อย และน้องก็อยู่จนจบเทอมจบฤดูกาลถือว่าเป็นการลงแบบสมบูรณ์แบบบ่ได้ทิ้งวงกลางคันบ่ได้ทิ้งงานกลางคันบ่ได้อ่าลงกลางคันเนาะครับผมเนาะถือว่าน้องทำเต็มที่แล้ว ส่วนอนาคตต่อไปของน้องเนาะครับผมเนาะจะไปทำอะไรก็หวังว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จะติดตามคือจั่งน้องว่าล่ะพี่น้อง อนาคตต่อไปบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆติดตามบักหลาและให้กำลังใจบักหลาตลอดไปเด้อครับ เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะครับผมเนาะว่าในฤดูกาลหน้าอ่าน้องเจ๋งเป้งจะไม่ได้อยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์คือจั่งบอสว่าล่ะนะครับผมเนาะเก่าไปใหม่มาอ่าล่าสุดทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้เปิดตัวพระเอกน้องใหม่มาเสริมทัพเรื่อยๆนะครับผมเนาะแล้วก็มีการโยกย้ายพระเอกวัดเนาะครับผมเนาะไปเป็นพระเอกผู้นำทีมงานแล้วก็ทางพ่อกานต์ชัยไปเป็นผู้จัดการวงเนาะครับผมเนาะส่วนจะมีการโยกย้ายอะไรอีกหรือไม่อันนี้พี่น้องก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันเนาะครับผมเนาะเชื่อว่าน่าจะมีการโยกย้ายอีกพี่น้องจากวงหนึ่งไปอยู่วงสองจากวงสองมาอยู่วงหนึ่งเนาะครับผมเนาะน่าจะมีการโยกย้ายเพื่อให้มี balance ซึ่งกันและกัน และน่าจะมีการเปิดรับนะครับผมเนาะสมาชิกใหม่ๆมาเสริมทัพเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้พี่น้อง หลายคนอาจจะรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วเนาะครับผมเนาะเพราะปฏิกิริยาของทางบอสเองของทางเฮียหน่อยเองและของทางตัวศิลปินเอง มันก็มีข้อชี้ชัดเนาะครับผมเนาะว่าจะอยู่หรือจะไปในแต่ละบุคคลอยู่แล้ว ถามว่าในข่าวนี้บ่าวอีสานแปลกใจบ่ในกรณีนี้บ่าวอีสานบ่ได้แปลกใจเลยเนาะครับผมเนาะเพราะบ่าวอีสานคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าในฤดูกาลหน้าน้องเจ๋งเป้งน่าจะไม่ไปต่อนะครับผมเนาะกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะมันมีข่าวสารออกมาเรื่อยๆล่ะพี่น้องสำหรับตัวน้องอ่าบ่ว่าจะเป็นการได้ทุนในการเรียนต่อและก็เฮียหน่อยเว้าว่าน้องต้องการที่จะไปเรียนร้องเรียนรำเนาะครับผมเนาะฝึกร้องฝึกรำมากยิ่งขึ้นก็เลยเป็นการเดาได้พี่น้องว่าน้องน่าจะไม่ไปต่อในฤดูกาลหน้า อันนี้คือความคิดเห็นของโตบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะและเชื่อว่าหลายคนน่าจะเดากันได้ เก่าไปใหม่มาพี่น้องตอนนี้ก็เปิดตัวสมาชิกใหม่ๆแล้วเนาะครับผมเนาะทางอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์และเชื่อว่าน่าจะมีเข้ามาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะครับผมเนาะแต่ว่าบ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอล่ะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะหรือถึงองค์กรใดองค์กรหนึ่งพี่น้องควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮานำ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม